สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM100 ร่วมสร้างสังคมให้งดงามและมีน้ำใจ ช่วยกันพอช่วยกันกอยคือบ้านเมืองของเฮาน่าอยู่ กับรายการบ้านจุ่มเมืองเย็น ดำเนินรายการโดยนาตยาตนานนท์
เมืองไทยของเรางดงามตระการไรนา ไพศาล
สวัสดีเจ้าขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านจุ้มเมืองเย็นเจ้า วันนี้ตรงกับเจ้าวันเสาร์ที่22มิถุนายนพุทธศักราช2567หรือคริสตศักราช2024เจ้าท่านผู้ฟังเจ้าวันเสาร์ที่แล้วข้าเจ้าได้เชิญรองศาสตราจารย์ดร.จีรันธนิน กิติกาหรืออาจารย์ภูวาอาจารย์เปิ้นสอนอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาอู้เรื่องเมืองเชียงใหม่เมืองคาเฟ่นะเจ้าอาจารย์เล่าว่าเชียงใหม่บ้านเฮาเนี่ย เป็นเมืองหลวงร้านกาแฟ เป็นอันดับหนึ่งในภาคเหนืออีหวะแล้วก็อัน ท่านผู้ฟังหลายท่านก็บอกว่าโอ้มีนักขนาดนี้กาเป็นถึงขนาด เป็นเมืองหลวงร้านกาแฟไปละกาอาจารย์จีรันธนินเปิ้นบอกว่ามีถึง 3,500 ล้านในเมืองมีถึง 36% ข้าเจ้าก็ลองไป บวกลบคูณหารดูก็โอ้พันประมาณ 1,200 กว่าหารนะเจ้า มีท่านผู้ฟังหลายท่านมี feedback มาตังไลน์นะเจ้าบอกว่าไม่น่าล่ะไปตังไหนเตียวก็ปอจะคล่องละแล้วก็มีเพื่อนที่ เป็นท่านผู้ฟังที่เป็นอยู่มช.สมัยปี 2515 นะเจ้าเปิ้นบอกว่าโหสมัยก่อนก็มีเนอร์มีอันร้านกาแฟ แล้วก็เปิ้นอู้ถึงอาบอบนวดข้าเจ้าก็บอกว่าอาจารย์จีรันธนินเปิ้นจะตันมาตันโหนะเจ้าวันนี้เราก็เลยจะมาอู้กันต่อว่า ร้านคาเฟ่ในเชียงใหม่หรือร้านกาแฟในเชียงใหม่เนี่ยซึ่งประเดี๋ยวก็ไปได้คนท้องถิ่นชงแบบโอยั่วแบบสภากาแฟที่อันคุณสุรพลสมบัติเจริญเปิ้นเคยฮ้องเพลงล้อเลียนว่ามันยิ่งเท่ามาหน้าอกหน้าใจก็จะยานเป็นถุงกาแฟนะเจ้าอันนั้นก็เป็น เพลงลูกทุ่งที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตคนสมัยเก่านะเจ้าแต่อาจารย์จีรันธนินเปิ้นบอกว่า พื้นที่กลายเป็นพื้นที่ทางสังคมที่3ไปแล้วนะเจ้าแล้วก็กาแฟ เปิ้นอู้ว่าเป็นช็อตเป็น S นะเจ้าและเป็นที่ทำงานแบบ co-worker แล้วก็เป็น ดิจิทัลโนแมด ไปแล้วนะเจ้าวันนี้เขาจะอู้ในรายละเอียดเจ้าเขาเจ้าจะซักหลายเรื่องที่เขาเจ้าฟังแล้วเขาเจ้าก็บอกให้เข้าใจแต่ใดนะเจ้าตอนนี้รองศาสตราจารย์ดร.ภูวามานั่งอู้อยู่กับข้าเจ้าในห้องออกอากาศแล้วนะเจ้าอาจารย์ภูวาเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับอาจารย์นัตยาสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
เจ้า อาจารย์เจ้าอาจารย์สำรวจห้างกาแฟทำเรื่องห้างกาแฟอาจารย์กินกาแฟก่อน
รับประทานครับทานทุกวันเลยครับอาจารย์ <laughs> ถ้าเกิดปกติผมจะทานวันละแก้วครับแต่ว่าถ้ามือสอนอะไรเงี้ยก็สองแก้วอะไรเงี้ยครับ
เจ้าวันกี่แก้วเจ้า เจ้าแต่การดื่มกาแฟที่ดีที่สุดอาจารย์จะแนะนำกับเจ้าที่อาจารย์อู้เป็นช็อตนี่มันสมัยใหม่เนาะ
ครับผม
เจ้าเป็นเอสเนี่ยมันเป็นสมัยใหม่ไปละถ้ากาแฟที่ดีที่สุดมันควรจะเป็นจะใดเจ้า
ก็คือว่าอย่างที่เราพูดกันทุกวันนี้ครับกาแฟที่เราเข้าใจอย่างเทปที่แล้วเนาะคือโอยุอะใช่ไหมครับเป็นกาแฟโบราณผสมนมเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากินผ่านการบด
เจ้า
ของเมล็ดกาแฟครับผมผ่านเครื่องที่เรียกว่าเอสเปรสโซ่นะครับเครื่องนี้เนี่ยเราบดกาแฟเป็นจากเมล็ดครับผมบดเป็นผงปุ๊บยื่นเข้าไปในเครื่องเครื่องมาจากกันกาแฟเนี่ยกลายเป็นกาแฟที่เข้มข้นมากๆเรียกว่าเอสเปรสโซ่ช็อตครับช็อต
เจ้า ถ้าช็อตนึงนี่มันแก้วใหญ่กับเจ้า
เล็กนิดเดียวครับคล้ายๆแก้วเล็กๆแก้ว
เข้มข้นขนาดเนาะ
เข้มข้นมากครับกินแก้วเดียวนี่ตื่นเป่งมาเลยครับ
เจ้า
แต่ว่า
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าอย่างข้าเจ้านี่ไม่ใช่คอกาแฟนี่กินแล้วให้ตาค้างเลยนะเจ้า
แม่นครับผมมันจะเข้มข้นมากอย่างถ้าเกิดสองช็อตเปิ้ลก็จะมีอีกชื่ออย่างเป็น doppio นะครับผมก็จะเป็นกาแฟสมัยใหม่เนาะตามภาษาอิตาลีที่เขารู้จักกันครับเป็นเอสเปรสโซ่ doppio แต่ว่าถ้าสุขภาพหน่อยเนี่ยเขาจะเอาไปผสมน้ำครับถ้าผสมน้ำร้อนจะกลายเป็นอเมริกาโน่ร้อน
เจ้า
ถ้าผสมน้ำเย็นจะน้ำแข็งก็เป็นอเมริกาโน่เย็นนะครับสิ่งที่ผมแนะนำคือว่าถ้าเกิดสมมติทุกคนอยากกินกาแฟเพื่อสุขภาพครับตัวกาแฟเนี่ยมันดีนะมันช่วยในการขับถ่ายมันช่วยในการ ความสดชื่นใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเรากินหนักๆเนี่ยมันก็จะเกิดสารตกค้างหรือแม้กระทั่งคาเฟอีนก็จะอยู่ในร่างกายเรานานไปครับดังนั้นสิ่งที่แนะนำคือว่าให้กินแบบกาแฟดำก็แล้วกันก็คือกินเป็นเอสเปรสโซ่ผสมน้ำก็คืออเมริกาโน่
เจ้า เจ้า
ถ้ากินร้อนก็กินกับขนมก็อร่อยดีเป็นอาหารเช้าไปเลยครับแต่ถ้าเกิดกินเย็นเพื่อความสดชื่นตอนบ่ายก็ได้ครับแต่แนะนำว่ากินเป็นผสมน้ำ
เจ้า
ครับผม
ที่เป็นของว่า black เองนะ black coffee นะเจ้า
Black Coffee หรือว่าก็เป็นอเมริกาโน่ครับผม
เจ้าน่ากะเจ้าเพราะว่าข้าเจ้าก็เคยอ่านนะเป็นว่าถ้าอย่างที่ใส่น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลมันเป็นอาหารของโรคมะเร็งนี่นะเจ้าของมะเร็งเพราะฉะนั้นก็บดีใส่นะเจ้าเพราะฉะนั้นอาจารย์นี่ทำเรื่องกาแฟก็ต้องกินกาแฟนะเจ้าบางอันก็คงทำเรื่องคาเฟ่ทำเรื่องร้านกาแฟได้
อืม ใช่ครับ
มาชัดเจนนะเจ้าอาจารย์เจ้าร้านกาแฟในเชียงใหม่ที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันมีถึง 3,500 ประมาณ 3,500 ล้านเนาะแล้วอาจารย์ก็บอกว่าในเมืองเนี่ยมีถึง 36% เนาะที่ข้าเจ้าอู้ในตอนแรกว่าโอ้ไปคำนวณดูแล้วมันมี 36% นี่ก็ประมาณ 1,200 กว่าล้านนะเจ้าอย่างที่ท่านผู้ฟังท่านนึกว่ามันเตียวพอจะมีคล่องไปทางใดค่ะหันแต่ร้านกาแฟนะเจ้าบัดเดียวมันย้ายที่กับเจ้าสมัยก่อนเนี่ย หมู่ร้านกาแฟมันน่าจะอยู่รอบๆมหาวิทยาลัยที่คนรุ่นใหม่จะกินอย่างเช่นถนนนิมมานถนนห้วยแก้ว ประเดี๋ยวนี้มันเหมือนกระจายไปในเมืองเนาะ
ใช่ครับอาจารย์คือก็อย่างที่ผมพูดไว้นะครับว่าร้านกาแฟมันไม่ใช่เป็นแค่ร้านขายกาแฟเนาะแต่ว่ามันมีลักษณะของการเป็นคาเฟ่หรือว่าการเป็นพื้นที่ทางสังคมดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันย้ายตามคนก็คือกลุ่มทางสังคมหรือกลุ่มผู้คนเนี่ยที่เปิ้นอยู่เปิ้นใช้ตรงไหนเนี่ยก็จะเห็นชัดอย่างมหาลัยเชียงใหม่หรือมหาลัยราชภัฏมหาลัยพายัพเนี่ยแวดมหาลัยครับก็จะมีร้านกาแฟอยู่ละเพราะว่าเรามีผู้คนไปใช้เนาะแต่เราจะเห็นว่าพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ๆพื้นที่ผู้คนใหม่ๆก็เกิดขึ้นโดยอย่างตอนนี้เราก็กลับไปใช้ช้างม้อยแหมรอบเรากลับไปใช้ราชดำเนินเจริญประเทศแหมรอบนะครับหรือแม้กระทั่งกาแฟที่แบบเข้าลึกเข้าดึกเนาะก็คือเข้าไปป่าเขาเทควิวสวยๆไกลๆแต่ทุกคนไปด้วย
เจ้า อืม เจ้า อืม เจ้า อืม
GPS ได้ละทุกคนมีรถยนต์ไปได้ละทุกคนก็ไปเอาเวลาว่างไปประสบการณ์ไปซื้อกาแฟดูวิวซื้อกาแฟพักผ่อนนะครับดังนั้นตำแหน่งของร้านกาแฟที่อาจารย์อูผมว่ามันสะท้อนให้เห็นชัดว่าคนปัจจุบันใช้พื้นที่ที่3หรือพื้นที่พักผ่อนอย่างไรครับ
เจ้าอาจารย์อู้ว่าสมัยก่อนนี้ย้ายตัวคนเนาะ
ครับ
มหาวิทยาลัยอยู่ตรงไหนคนหนุ่มคนสาวอยู่ตรงไหนที่เป็นกินกาแฟก็จะมีร้านกาแฟรอบมหาวิทยาลัยแต่ตอนหลังคนก็พยายามจะสร้างพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ๆนะเจ้าก็มีร้านกาแฟขึ้นนักเลยนะเจ้าอาจารย์เจ้าถ้าร้านกาแฟขึ้นนักๆนี่พฤติกรรมการกินการดื่มของคนเราจะเปลี่ยนไปก่อนข้าเจ้าเคยอ่านว่าคนจีนนะ
อืม
คนจีนเมื่อก่อนเป็นเจ๊เต้เนาะ
ครับ
แล้วไปเดี๋ยวนี้พอมีร้านกาแฟขึ้นนักๆเนี่ยปรากฏว่าคนหนุ่มสาวก็เริ่มเลิกเจ๊เต้เนาะ
อืม ครับ
กินกาแฟมากินชาอ่ะเปิ้นก็ว่าห่วงเหมือนกันวัฒนธรรมการกินชาเปิ้นจะหายไปก่อนอย่างคนบ้านเฮานี่จะเป็นใดพ่องเจ้า
อืม ผมว่ามันทำให้ อย่างแรกครับกาแฟก็เหมือนกับเป็นตัวแรกเนาะที่ทำสำเร็จก็คือว่าธุรกิจกาแฟทำให้ ว่าทำการดื่มของคนเชียงใหม่มันหลากหลายขึ้นตอนนี้เนี่ยผมถ้าเกิดเราไปโฟกัสที่คาเฟ่ในเมืองเชียงใหม่ที่มีพันกว่าร้านนะครับเราจะพบเลยว่า ร้านกาแฟเนี่ยมีหลายแบบมากและมากกว่าร้านกาแฟคือมีร้านชาเพิ่มขึ้นตัว มีร้านนมเพิ่มขึ้นตัวครับแสดง
อืม ชานี่ชาอย่างชาไทยชาจีนชาเขียว
ชาเขียวชาฮกเกี้ยนนี่ก็มีครับผม
เจ้า
ก็น่าสนใจขึ้นว่าเอ้ยคนพอเรากินเยอะขึ้นเราบริโภคเครื่องดื่มเยอะขึ้นเนาะเราจะเจอผู้ใช้รายย่อยที่มี subculture เฉพาะอย่างอาจารย์พูดถึงคนจีนเนาะก็จะมีคนที่แพ้คาเฟอีน คนแพ้แลคโตสคนที่ ไม่กินกาแฟแต่อยากตื่นกินชาได้จะมีความหลากหลายขึ้นเราก็จะเจอร้านกาแฟ
เจ้า
ร้านคาเฟ่ใหม่ๆมากขึ้นครับอย่าง ตอนนี้เขามีร้านชาออร์แกนิกเยอะขึ้นนะครับ
อืม
มีตึงร้านชาริมน้ำปิงมีตึงร้านชาที่มีกาแฟของตัวเองมีตึงกาแฟสุขภาพก็คือว่าเราสามารถสั่งว่าแบบเอานมข้นขาวละเราขอเปลี่ยนเป็นนมที่แลคโตสฟรีก่อนบางคนแพ้แลคโตสเนาะหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนเป็นนมถั่วเหลืองก่อนนะครับเราจะเห็นเลยว่ามันหลากหลายขึ้นแต่ว่าต้องยอมรับว่า
เจ้า
ร้านกาแฟเนี่ยมันกลายเป็นวัฒนธรรมสมัยใหม่ไปแล้วคือกลายเป็นว่าคนมีตังค์ซื้อเนาะอย่างที่เราอู้ถึงราคากาแฟ ประต่ำกว่า50 บาทละ
อืม
ซึ่งมันขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่า
เจ้า
ในตอนก่อนปี 2554 แล้วผมเอา 2011 ที่เป็นตัวตั้งว่ามันมีอินเทอร์เน็ตมันมีคนพลัดถิ่นหรือเช่น nomad มามันคาเฟ่กลายเป็น co-working เนี่ย กาแฟเปิ้นคิด สัดส่วนของการนั่งมันนั่งแช่ขึ้นมันนั่งนานขึ้นเปิ้นก็คิดค่าแอร์ค่าบริการให้ตัวดังนั้นต้นทุนกาแฟจากแก้วลักกี้10 30มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
อืม
เนื่องจากการแข่งขันสูงนะครับก็มีการแข่งขันเรื่องเครื่องมือกาแฟดังนั้นกาแฟเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่กาแฟ black coffee หรือเอสเปรสโซ่ที่ต่อยอดเป็นอเมริกาโน่ลาเต้ละมันมีกาแฟ drip กาแฟ drip นี่ก็คือเอากาแฟที่เป็นการคั่วเฉพาะตัวจากโรงคั่วของตัวเองครับเช่น
อืม เจ้า
คั่วเมล็ดผสมอเมริกาแล้ว drip ก็คือ เทผ่านเครื่องแผ่นกรองมันก็จะเป็น slow bar ก็คือจ้าหน่อยแต่ทุกคนก็จะค่อยๆหยดกินเป็นก็เรียกว่า
อืม ค่อยๆหยดลงน่ะ เจ้า
drip เนาะอันนี้ก็เป็นกาแฟ หลังสมัยใหม่ขึ้นมาละคนเฮาเริ่มมาใจแบบ
เจ้า
grab and go กินฟังๆแล้วไปละแต่กลายว่านั่งช้าๆคุยที่บาร์ครับ
<laughs> เจ้า อืมอันนั้นเป็นวัฒนธรรมการดื่มสมัยใหม่นะเจ้า
แม่นครับ
ข้าเจ้านึกถึงอย่างข้าเจ้าแต่ว่าวันซืนข้าเจ้าไปอันโฮงยาเนาะข้าเจ้าหิวน้ำอาจารย์หิวน้ำแล้วยะไดฮะไปแวะหานที่อันที่เปิ้นขายอย่างที่อาจารย์ว่าที่เปิ้นมีช็อตมีเป็น drip เป็นอย่างเงี้ยโอ้มันแก้วหลายสิบเจ้าหิมร้อยเจ้ายิ่งอันตระกูลนั้นที่มาจาก
แม่นครับ แม่นนะครับ
เมืองนอกในซ้ำแปงข้าเจ้าก็โอ้ตังเฮามาได้นักก็เลยไปกินที่ซุปเปอร์เจ้า35
ครับผม อ่าครับ
บาทแล้วเปิ้นบอกว่าถ้าเอาแก้วไปตัวเปิ้นจะลดที่5 บาท
อืม
ซึ่งคุณภาพมันก็คงต่างกันไปเปิ้นก็ชงให้ข้าเจ้าแล้วข้าเจ้าอ๋อเอาบอมันอุ่นตองได้เองนะเจ้าอันนี้ก็คือคนรุ่นข้าเจ้านะเจ้าแต่ว่าถ้าคนที่เปิ้นปอมีกำลัง
ครับ
ซื้อเปิ้นก็คงจะไปนั่ง อู้ง่ายๆเออระเหยเนาะค่อยๆนะ
แม่นครับผม
เจ้า
slow life
จะ slow life ค่อยๆจิบไปนะเจ้าอาจารย์เจ้าเขาที่แล้วเขาอู้ถึงกำหนึ่งนะเจ้าว่า คนที่เปิ้นมาทำร้านกาแฟบะเดียวกับบ่ใจเป็นคนท้องถิ่นทีเดียวนะเจ้าแล้วก็เป็นคนต่างถิ่นและเป็นคนฝรั่งก็มีนะเจ้าที่เปิ้นมาทำอะไรอย่างกับเจ้าอาจารย์ว่าเป็น
<laughs> แม่นครับ
ดิจิทัลโนแมดนะเจ้า
โนแมด ครับ
เขาอาจารย์เล่าถึงกรรมเจ้าตรงนี้
ครับผมก็เอาเรื่องของเจ้าของร้านกาแฟก่อนนะครับร้านประเทศเมืองเชียงใหม่เฮาก็แล้วกันเนาะเฮาถูกโปรโมทเป็นเมืองวัฒนธรรมและก็ขายผ่านการท่องเที่ยวนะครับอย่างเสียงคราวที่แล้วที่เฮาอู้กันไปเนาะเรื่องอาบอบนวดหรือเรื่องการเที่ยวเนี่ยมาเห็นเลยว่าของพวกนี้มันมากับการท่องเที่ยว
เจ้า อืม เจ้า อืม
ทั้งในระดับประเทศและก็ระดับต่างประเทศตอนนี้เนี่ยร้านกาแฟเฮาเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ก็แล้วกันหรือเป็นพื้นที่ที่สามของคนในตัวแล้วก็กลายเป็นพื้นที่ของคนนอกคือคนมาแอ่วร้านกาแฟนักละมาแอ่วคือมากินเมนูแปลกๆมาดูวิวสวยๆมาพักผ่อนระหว่างวันนะครับดังนั้นเนี่ยกาแฟในมิติการท่องเที่ยวเนี่ยก็ขยายตัวไปจนกระทั่ง
เจ้า เจ้า อืม
เฮาไปแค่ท่องเที่ยวในประเทศกันเองละการเป็นการท่องเที่ยวระดับนานาชาติเนาะซึ่งการท่องเที่ยวระดับนานาชาติเนี่ยมันเลยหยิบให้เชียงใหม่เนี่ยมีสนามบินนานาชาติขึ้นมาคนต่างชาติที่มาใช้เนี่ยเปิ้นถนัดกินกาแฟสมัยใหม่เนาะเปิ้นก็ถนัดแต่อเมริกาโน่ลาเต้เปิ้นก็รู้สึกว่าเปิ้นก็ได้กินในสิ่งที่เปิ้นอยากกินแถมวิวสวยตวย
เจ้า อืม เจ้า อืม อืม
จากนั้นเนี่ยพอเฮามีที่นั่งสบายๆแอร์เย็นๆจากข้างนอกร้อนๆเนี่ยอินเทอร์เน็ตดีตัวเขาก็เลยกลายเป็นที่พบปะคุยงานเป็นที่ทำงานกันซึ่งตรงนี้ครับทำให้เป็น
เจ้า
กลวิธีเนาะเป็น tactic ของ ดิจิทัลโนแมด ที่มาแอลเชียงใหม่แล้วโอ้ฉันก็เปิดคอมกลางทำงานที่นี่ได้เน็ตก็ดีแอร์ก็เย็นกาแฟก็อร่อยซื้อกาแฟแก้วละ100นั่งแช่เกิงวันสำหรับในมุมของคนทำงานก็เอ้ยเหมือนเราเช่าพื้นที่ทำงานคุ้มจะตายมีเพลงฟังตัวมีปลั๊กฟรีฟังตัวครับดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่า
อืม เจ้า
ดิจิทัลโนแมด เนาะเป็นคำนิยามของคุณมิกิโมโตะนะครับเป็นคนญี่ปุ่นที่โตที่อเมริกาเพิ่นนิยามคำนี้ตอนปี
อืมเจ้า
1997 ครับ
โอ้1997
ครับผมก็สักพักละ
เป็น สักหมื่นนักแก่นะเจ้า
ครับแต่เปิ้ลไม่ได้อู้ถึงการไปต่างประเทศนะครับเปิ้ลอู้ถึงว่าคนอเมริกาตอนเนี้ยทุกคนใช้ ไฟล์ดิจิตอลหมดละคือโต๊ะทำงานจากแต่ก่อนที่โต๊ะใหญ่ๆคอมใหญ่ๆแฟ้มงานเยอะๆเนี่ยมันเหลือแค่ PC หรือ Personal Computer ตัวเดียวละดังนั้นเนี่ยเราสามารถยกคอมไปได้ไหนก็ได้
เจ้า อืม
และตรงเนี้ยมันเลยทำให้เกิดการส่งงานผ่านไฟล์ดิจิตอลเช่นส่งไฟล์ผ่านเมลดังนั้นเขาเรียกคนหมู่นี้ว่าคนพเนจรยุคดิจิตอล
เจ้า
digital nomad ก็คือไปทำงานที่ไหนก็ได้แต่ทีนี้พอเน็ตมันดีถึงขั้นเชียงใหม่เขามี
เจ้า เมื่อเดือนนี้เฮา 5 4G นี่เวยแล้วเนาะ
4G ตอน นี้เขามี 5G แล้วครับ
5G เน็ตนะเวยเนาะ
เฮาเวยมากครับผมนั้นเขาก็เลยในเมื่อเขาเคลื่อนที่ไปได้เขาก็ต้องอยู่ในประเทศตัวเองก็ได้เขาก็เลยเลือกประเทศที่เขาฟรีวีซ่าซึ่งตรงนี้มันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องของคนขาวนะคนขาวเป็นมาแอวเมืองเฮาได้2 เดือนฟรีๆครับเขาก็เลยเจอก้อนอเมริกาออสเตรเลียยุโรปเนี่ย
เจ้า อืม เจ้า เจ้า อืม
มาเป็น digital nomad ในเมืองเรามากขึ้นและเศรษฐกิจก็เลยทำรองรับคนวันนี้แต่คนที่จับสัญญาณทันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นกลุ่มทุนรุ่นใหม่ซึ่งอาจจะไม่ได้มี ภูมิลำเนาที่เชียงใหม่อาจจะเป็นคนกรุงเทพหรือคนต่างชาติซะเยอะนะครับ
เจ้า เจ้า คือข้าเจ้าได้อ่านบทความซึ่งอย่างที่อาจารย์อู้ว่ามันกลายเป็นการท่องเที่ยวไปตัวเองเนาะกินกาแฟนี่นะแล้วก็มาทำ ดิจิทัลโนแมด นี่นะเจ้า เป็นของททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนาะเปิ้นระบุว่าหมู่นี้เป็นผู้ทำงานอิสระพร้อมท่องเที่ยวเดินทาง
อืม
อันนี้ไปแอลเจเนาะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แอลบดายทำงานไปตัวเจ้าทำงานไปตัวหมายความว่าเมื่อเดี๋ยวนี้ไปทำงานนี่มีอย่างมีเป็นเฮาอย่างมีโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งก็ว่าประเดี๋ยวนี้มีอย่าง
ครับผม ครับ แม่นครับ ครับ
iPad อีกอะ
ครับความจริงใช้อะไรอย่างก็ได้เลยครับแล้วแต่งานครับผม
อย่างก็ได้โทรศัพท์มือถือก็ได้อีกอะ
โทรศัพท์มือถือก็ได้ครับผม
เจ้าแล้วก็มี Wi-Fi ดีๆคือเปิ้นและมีห้องเงียบๆคือเปิ้นเปิ้นก็สามารถทำงานได้นะเจ้า
ครับผม ใช่ครับบางคนแบบต้องมีไอ้อย่างมีแค่สมุดยังได้เลยครับเพราะว่าเปิ้ลสมมติว่าเปิ้ลเป็นนักข่าวครับหรือเป็นนักเขียนเปิ้ลต้องการเขียนเรื่องที่บ่เคยมีในโลกนี้ครับเปิ้ลก็มาแอวฮานอยฮอยอันเชียงใหม่ภูเก็ตมานั่งเขียนแล้วถึงเวลาเปิ้ลค่อยหาคอมพิมพ์กลับไปก็ได้ครับคือเหมือนกับว่าเปิ้ลโดนจ้างจากบริษัทที่ประเทศของเขาเนาะเขาต้องส่งบทความ10บทความต่อ1เดือนนะครับเปิ้ลก็แบบจำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์ก็ได้แต่เปิ้ลต้องอาศัย
เจ้า เจ้า อืม เจ้า อืม เจ้า
station ก็แล้วกันที่มีอินเทอร์เน็ตดีๆส่งงานก็กลายเป็นว่าร้านกาแฟและคาเฟ่มื้อนี้เป็น
เจ้า
station ที่คนมื้อนี้นั่งคุยสัมภาษณ์คุยงานกันได้ก็มีครับ
อืม เจ้า เจ้าอาจารย์อู้ถึงเรื่องงดเว้นวีซ่าหรืออันการขอวีซ่าที่มายุ่งยากเนาะ
นะครับ อืมอืม
อันนี้ก็เป็นปัจจัยอันนึงที่เปิ้นอยากเข้ามามันก็เจ้าอันทำให้ข้าเจ้านึกถึงแต่ว่าที่ว่าเปิ้นมีข่าวว่าคนไปแอวเกาหลีน้อยลง
แม่นครับ อ่าแม่นครับ
คนไทยไปแอวเกาหลีน้อยลงเพราะว่ามันยุ่งยากเรื่องการนี้ก็เจ้า
ใช่ การ immigrate เข้าไป
ไม่ต้องขอวีซ่าก็ดี ก็แต่ว่าการเข้าไปเนี่ยมันจะต้องยุ่งยากเนาะ
ใช่ครับ
เจ้า
อย่างเฮาเนี่ยเป็นประเทศที่การท่องเที่ยวเป็นเศรษฐกิจหลักแล้วเราต้องยอมรับนะครับจากสมัยแต่ก่อนเนี่ยออกเกษตรกรรมแล้วก็การขนส่งเนาะเป็นส่งออกเป็นหลักตอนเนี้ยเฮาเอาธุรกิจการท่องเที่ยวเป็นหลักปุ๊บเฮาก็มีการยกเว้นการพำนักระยะสั้นให้กับวีซ่าดีๆพาสปอร์ตดีๆจากประเทศดีมากมายครับแต่ว่าที่ททท.พูดถึงก็คือ smart visa คือเขามองว่ากลุ่มดิจิทัลโนแมดเนี่ยเป็นลูกค้าคนพิเศษของเมืองคือเปิ้ลไม่ได้แค่มาเที่ยวแล้วกลับไปเปิ้ลมาอยู่ดังนั้นเศรษฐกิจพวกละแวกบ้านเช่นที่ภาคการกินอยู่ฟิตเนสมันก็จะเจริญตามไปด้วยเปิ้ลก็เลยมีแนวคิดจะทำ smart visa ครับ
เจ้า
smart visa เนี่ยก็จะให้เฉพาะกลุ่มอาชีพในดิจิทัลโนแมด10อาชีพแรกอย่างเช่น วิศวกรรมซอฟต์แวร์คนที่ทำเกี่ยวกับบล็อกเกอร์คนที่ทำเกี่ยวกับ
เจ้า
ถ่ายรูปคนที่ทำเกี่ยวกับดิจิทัลโนแมดนะครับที่เป็น10อาชีพหลักเนี่ยยกเว้นให้อยู่ในประเทศเราได้2ปีแต่ว่ามีค่าธรรมเนียมครั้งเดียวจบไปเพราะแต่ก่อนเนี่ย
เจ้า
nomad เปิ้ลก็ฮู้ว่าอยู่ได้แค่2เดือนเนาะเปิ้ลก็อยู่เชียงใหม่2เดือนบินไปฮอยอันแหมอาทิตย์ค่อยปิ๊กมาจะได้ไม่ต้องเสียค่าต่อ
เจ้า
วีซ่าครับ
เจ้าอันนี้รัฐบาลมองว่าเปิ้นเป็นคนที่ จะสร้างรายได้ให้คนในท้องถิ่น
ใช่ครับเป็น key player เป็นคนสำคัญ
เจ้าข้าเจ้าก็อ่านบทความนะเปิ้นบอกว่ามีคำอธิบายพฤติกรรมของดิจิทัลโนแมดหรือว่ามูนี้อะไรอย่างก็ live like a local ไอ้วะ
ครับผม
คืออยากจะใช้ชีวิตอยู่เหมือนกับคนท้องถิ่นธรรมดาทั่วๆไปกินถูกเนาะไม่ใช่กินแพงแล้วก็กินของท้องถิ่นไม่ใช่ว่าต้องกินอะไรอย่างก็แฮมเบอร์เกอร์โรงแรมหรูไม่ใช่
แม่นครับ แม่น โรงแรมแต่ว่าแม่นครับไม่ได้มากินไม่ได้หนีแมคโดนัลล์มากินแมคโดนัลล์
เจ้า อันหมายความว่าอาจารย์เริ่มเห็นได้อย่างเจ้าจากที่อาจารย์เข้าไปสำรวจในเชียงใหม่กับว่าในนอกอำเภอเมืองเชียงใหม่เริ่มเห็นดิจิทัลโนแมดที่เข้ามาในลักษณะนี้ก่อน
ครับ โอ้เห็นหน้าครับอาจารย์คืออันนี้ขออ้างอิงถึงงานวิจัยของตัวเก่าเนาะที่ทำเมื่อ2ปีที่แล้วครับก็เห็นแล้วว่าโนแมดนี่เปิ้ลไม่ได้ต้องการความหวือหวาแล้วความที่เชียงใหม่เฮาเป็น
เจ้า
melting pot ตั้งแต่สมัยบะเกาตั้งแต่ไม้สักตั้งแต่กาวิระเนาะคือเฮาคุ้นเคยกับคนต่างชาติเฮาไปได้กดทับไข่เฮาไปได้ล้อเปิ้ลอุ้ยคนนี้คนผิวคล้ำคนนี้คนผิวขาวคนนี้ตัวใหญ่เฮาชินชากับความหลากหลายเฮาอยู่กับความหลากหลายได้ดังนั้นเนี่ยแม้กระทั่งผู้หญิงที่ไม่ใช่คนเดียวคนผิวสีก็รู้สึกว่าเอ้ยมันอยู่ง่ายเพราะทุกคน
เจ้า เจ้า
ถ้อยทีอาศัยประนีประนอมกันอันนี้เรื่องทางสังคมนะครับ
เจ้า
เรื่องของเชิงพื้นที่เห็นได้ชัดแล้วครับว่าโนแมดเนาะบ้านเฮาแบบมีขนส่งสาธารณะนี่เป็นเรื่องเศร้าเรื่องแรก เปิ้ลก็เลยเช่ามอเตอร์ไซค์ดังนั้น
เจ้า
ในระยะที่มอเตอร์ไซค์ไปถึงเนี่ยเป็นระยะที่น่าสนใจครับเพราะว่าเมืองเฮาเนาะมันทำวงแหวนรอบที่หนึ่งปาดรอบคูเฮาไป วงแหวนรอบที่หนึ่งเนี่ยทำให้
เจ้า
พื้นที่ภายในคูและพื้นที่ระหว่างมหาลัยเชียงใหม่แล้วก็ริมน้ำปิงเนี่ยแข็งแล้วก็มีซอยย่อย ดังนั้น
แข็งนี่ในความหมายจะใดเจ้า
ก็คือเฮาสามารถขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปถนนใหญ่ได้
อ๋อเจ้า
ตรงนี้แหละครับเลยเป็นกลวิธีของโนแมดก็คืออยู่ในเมืองเฮาอยู่ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะพบเลยว่าโนแมดใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่ที่สันติธรรม สิริมังคลาจารย์
เจ้า
ห้วยแก้วสวนดอกเพราะเปิ้ลเนี่ยไปนั่งคาเฟ่กินข้าวไปต่อยมวยเล่นโยคะนะครับ
อืม เจ้า
แต่ที่เปิ้ลอยู่เนี่ยน่าสนใจที่เปิ้ลอยู่เนี่ยเปิ้ลไปอยู่แถวริมน้ำปิงช้างเผือกสันติธรรมนะครับตรงหั้นเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามีซอกมีซอย
อืม อันนี้หัวคำที่อยู่อาศัยกับที่ที่จะไปแอลนี่คนละที่กับเจ้า
ครับ คือมันจะมี3ที่ครับที่ทำงานเรียกว่า co-working เนาะก็คือทำงานร่วมกันเนี่ยเปิ้ลจะไปอาศัย
อืม
co-working space ที่เป็นคาเฟ่ร้านกาแฟทำอันเนี้ยจะอยู่แถวนิมมานสิริมังคลาจารย์ห้วยแก้วครับที่มันมีร้านกาแฟนักๆหรือในคูเมืองก็ตามนะแต่ที่อยู่เนี่ยเป็นที่ที่เปิ้ลเช่าถูก
อืม เจ้า เจ้า
แล้วก็เป็นที่ที่เปิ้ลเนี่ยครับมอไซค์จอดสบายแล้วก็มีขนาดกว้างพอที่เปิ้ลจะอยู่ได้เป็นหลายๆเดือนดังนั้นเปิ้ลก็จะไปอยู่ตาม คอนโดมิเนียมเก่า
อืม
ที่อยู่ตามแถวช้างเผือกแถวสันติธรรมแถวริมน้ำปิงนะครับเปิ้ลจะไปเช่าอยู่กันบางทีเนี่ยเปิ้ลยกออฟฟิศมาเลยเป็น service apartment
เจ้า
service apartment เนี่ยเปิ้ลจะไปอยู่ตามหมู่บ้านจัดสรรครับที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่เกิดตอนปี 80 ก็คือเช่นกุลพันธ์บ้านในฝันที่เริ่มมีคนขายต่อเปิ้ลก็จะไปเช่าตึงบ้านเลยเป็นออฟฟิศทำงานด้วยกัน
เจ้า อืม
และสุดท้ายในเรื่องเที่ยวครับเรื่องเที่ยวเนี่ยเขาชื่นชอบเชียงใหม่เพราะว่าเชียงใหม่เฮาเนี่ย10 นาทีก็ถึงดอยสุเทพแล้ว
เจ้า
15 นาทีก็ไปถึงน้ำพุร้อนละดังนั้นเขาสามารถที่จะมีวันว่างของตัวเองที่จะไปน้ำพุร้อนไปปายไปขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลยมันก็เลยเป็น
อืม อาจารย์ว่าที่เที่ยวนี่เชียงใหม่เรายังขายได้อยู่เนาะ
ชัยภูมิ ผมว่าที่เที่ยวที่ขายได้ครับก็คือว่าประเทศที่เที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างเดียวคือตอนนี้เราติดกับดักของการทำถนนคนเดินไปที่ขายของแต่เราไม่ได้รู้จักคนในละแวกเมืองเก่าเยอะขึ้นเลยดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้หุมถนนคนเดินเขาไม่ได้หุม
เจ้า อืม
พื้นที่แฟร์การมั่วที่เขาจัดตั้ง
เจ้า
แต่เปิ้นหุมพื้นที่ธรรมชาติเช่นเปิ้นไปดูชุมชนแม่กำปองเปิ้นไปดูลาหูไปดูไทยใหญ่ไปดูกะเหรี่ยงเพราะเปิ้นต้องการสิ่งที่เรียกว่าความ
อืม
exotic นะความที่ลึกลับ
ลึกลับอืม
แล้วก็เขาก็เป็นคนพบเจอเองนะครับอย่างที่เทปแรกที่ผมไปว่าคน
เจ้า
gen เนี่ยเป็นคน Gen N ก็คือโตมากับอินเทอร์เน็ตดังนั้นความร่ำรวยของเขาคือประสบการณ์เขาต้องการเก็บประสบการณ์ที่ไม่เคยมีใครมีเยอะที่สุด
อาจารย์เจ้าสิ่งที่อาจารย์อู้มาเนี่ยหมายความว่าผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกลุ่มเนี้ยที่คิดว่าจะเอาสตังค์เปิ้ลเนี่ยเปิ้ลเข้าใจพฤติกรรมวิธีคิดของคนกลุ่มนี้หรือยังเจ้า
ครับ ผมว่าคนที่คิดตันก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ อย่างแล้วก็เป็นคนทุนจากข้างนอกครับอย่างตอนเนี้ยเจ้าของ co-working space เนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนฮ่องกง
อันนี้น่าเสียใจนะ
เป็นคนอังกฤษ
อาจารย์เจ้าแล้วเปิ้ลเข้ามาได้จะใดหมู่เนี้ยเปิ้ล
นะครับ เปิ้ล
คนต่างชาติเข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทยแล้วเงินก็เข้าไปกระเป๋าคนต่างชาติหมดเนาะ
ครับ คือมันก็มีคนไกลนะครับคือคนเราเนี่ยเคยมาเป็น nomad ก่อนคือเคยมาอยู่อย่างเรามาพักระยะสั้นก่อนพอเปิ้ลรู้ว่าเอ้ย ทำได้นี่นะครับเราจะเห็นแล้วว่าโฮสเทลนักขึ้น
เจ้า
co-working นักขึ้นพื้นที่ที่เช่าเพื่อการทำงานหนักขึ้นนะครับถ้าเรารู้ทันเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บเงินจากก้อนประชากรโลกก้อนนี้ได้เนาะตอนนี้ช่วงแรกๆจะเป็นคนเหล่านั้นแต่ตอนนี้มีทุนไทยเยอะขึ้นนะครับตอนนี้เราสามารถที่จะ
เจ้า
เปิดบ้านในหมู่บ้านเป็น service apartment ให้เปิ้ลได้เลยติดเน็ตให้เปิ้ลแบ่งเป็นล็อกดีๆเปิ้ลก็อยากจะมาทำออฟฟิศเดี๋ยวใช้ออฟฟิศที่บ้านก็มีครับ
อันนี้จะเป็นรายได้ของคนท้องถิ่นก็เจ้า
ใช่ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มีกฎหมายเช่นในการตั้งธุรกิจแต่ละอันเนี่ยคนต่างชาติต้องถือไม่เกิน 49% 51% ต้องเป็นคนพื้นที่อยู่นะครับหรือแม้กระทั่งคนต่างชาติบ่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ได้นะครับถ้าไม่ใช่คอนโดนะครับเนี่ยก็จะมีกฎหมายที่คุ้มครองคนในอยู่พ่อง
เจ้า
ดังนั้นเนี่ย
ถ้าคนในเฮา
ตื่นหูแล้วก็ทันกับกระบวนทัศน์นี้นั่นครับ
ตื่นหูนะเจ้าแม่นเจ้าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจขนาดนะเจ้าว่า เฮาคาดหวังว่าเฮาจะมีรายได้จากเปิ้ลเนาะถ้าเปิ้ลเข้ามาอยู่มากินมาใช้บ้านเฮาแล้วเปิ้ลก็ทำงานของเปิ้ลได้ตัว
แน่นะครับ
อันนี้เป็นกลุ่มใหญ่มกใดเจ้าอาจารย์เจ้าที่จะเข้ามาอยู่เชียงใหม่ในลักษณะแบบนี้
โอ้ ถ้าบอกเชิงสถิติอาจารย์จะตกใจครับเพราะว่ากลุ่ม มีคนชื่อแจ็คสันครับแจ็คสันเนี่ยเป็นคนที่ เปิ้ลอยู่ภูเก็ตมาก่อนแล้วทีเนี้ย
เป็นชาติอย่างเจ้า
เป็นชาติอเมริกาครับผมเปิ้ลเขียนวิธีการมาเป็น nomad เมืองไทยครับเป็นหนังสือเลยนะครับ
เจ้า
แล้วเปิ้ลก็โปรโมทอยู่สองเมืองคือภูเก็ตกับเชียงใหม่แล้วเปิ้ลจัด Nomad Summit ที่เชียงใหม่มา10 ปีแล้วครับ
เจ้า
คือไปเช่าโรงแรมและเอาคนที่เป็น nomad เดือนครั้งละ 3,000 คนมาประชุมกันที่เชียงใหม่ครับ
เอาคนที่ไหนเจ้าคนจากทั่วโลกเลย
ทั่วโลกครับทั่วโลกที่ทำงาน nomad มาคุยกันในงานเนี่ยก็จะมีแบบว่าแบ่งเป็นห้องๆเป็น panel ห้องนี้อู้เรื่องการท่องเที่ยวคนทำงานการท่องเที่ยวมาที่เชียงใหม่ยังไงห้องนี้อู้เรื่องอินเทอร์เน็ตซอฟต์แวร์พูดถึงซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับคล้ายๆงานประชุมสัมมนาวิชาการครับแต่เป็นของ
เจ้า
nomad จัดมาเป็น10 กว่าปีแล้วคนเข้ามา 3,000 ถึง 4,000 คนทุกรอบครับความจริงเปิ้ลแค่เวียนไปที่อื่นแต่ nomad แค่มาเชียงใหม่ครับมีบางปีไปอเมริกาใต้ก็มีสุดท้ายก็ต้องกลับมาเชียงใหม่นะครับเพราะว่า
เจ้า เจ้า
เขาต้องยอมรับว่าเชียงใหม่มันน่าเที่ยว มีวัฒนธรรมที่เฉพาะตัวแล้วก็ราคาถูก
อาจารย์เจ้าแล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบคืออู้ง่ายๆคือราชการเฮาฮู้กันเนี่ยว่าเป็นมาจัดแบบนี้
ถ้าอู้ตามซื่อก็คือเริ่มจับสัญญาณได้แต่ยังไม่ได้ทำยุทธศาสตร์แล้วก็ยังไม่ได้วางแผนที่จะทำงานของกลุ่มนี้ก็มีความรู้คิงจาก พวก immigration หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่จะเริ่มทำวีซ่าครับแต่ในระดับท้องถิ่นเขายังบอกฮู้คิงเขายังฮู้ตัวว่าเขาจะทำยังไงกับคนก้อนนี้ที่เข้ามาครับ
เจ้าอันนี้เป็นเรื่องที่มันทั้งมีเรื่องน่ายินดีน่าตื่นเต้นขณะเดียวกันก็น่าเสียใจที่เฮาฮู้มาเท่าทันเปิ้นนะเจ้าแล้วก็แต่ที่ว่าเฮาจะได้มีรายได้แล้วเฮาจะได้อย่างก็อู้ง่ายๆคือขายวัฒนธรรมเนาะ
ครับ แม่นครับ
ขายวัฒนธรรมที่เป็นของเฮาจะแต่ออกไป
อืม
กลายเป็นฝรั่งเป็นใครที่ไหนก็บ่ฮู้มาขายในสิ่งที่เปิ้นจะฮู้สักมอกใดก็บ่ฮู้แต่เปิ้นอาจจะฮู้รสนิยมหมู่เดียวกันแต่เปิ้นจะเอาของที่
แม่น ครับ คือคนใน
คนในเฮาจะบ่ฮู้เนาะ
ความน่าสนใจของ nomad ครับเปิ้ลใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหลักเนาะนั้นเปิ้ลจะเขียนบล็อกครับบล็อกแนะนำกันเช่นคนนี้เดินก่ายไปเจอไก่ย่างของคน local น่ากินเปิ้ลก็จะโปรโมทกันทีเนี้ยคนมาช่วงแรกเนี่ยอาจจะติดกับดักของทุนกลางหรือการผูกขาดของกลุ่มทัวร์บางอย่างนะครับเขาจะมาถึงคนตัวเล็กๆอย่างเราแต่อยู่ไปอยู่มาเนี่ยเปิ้ลเริ่มสนใจว่าเฮ้ยทำไม
เจ้า
เปิ้นกินข้าวมันไก่ที่ไหนอร่อยแต๊ๆเปิ้ลก็จะเริ่มเจอละตอนเนี้ยก็เลยเกิดการรีวิวและเกิดการบล็อกซึ่งตอนเนี้ยมันน่าสนใจมากว่าบล็อกเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ไปคนต่างชาติไปถึงลาบ
อืม เจ้า
แบบต้นคอยได้ทำให้คนเราเนี่ยไป แม่กำปองได้เลยนะครับเพราะว่าเขารีวิวกันไปเรื่อยๆดังนั้น
เจ้า เจ้า
ผมรู้สึกว่ามันมีความเปราะบางเรื่องของถ้าเราบ่ ดูแลเศรษฐกิจละแวกบ้านให้แข็งแรงแล้วก็ผลิตวัฒนธรรมของตัวเองแล้วรับเงินตรงนี้ได้จะก็เป็นความเปราะบางอันหนึ่งเรื่องที่สองคือเราต้องรู้ทันตัวเองแล้วก็คนรุ่นใหม่อย่างยุคเด็กๆเนี่ยก็ต้องเริ่มที่จะ หาเงินที่บ้านตัวเองแล้วละเพราะรู้ว่าเฮ้ยบ้านเรามันเป็นขุมทรัพย์เป็นที่ที่ร้านกาแฟเป็นพื้นที่ทางสังคมมีโนแมดมาใช้เยอะๆครับ
เจ้า เจ้า อาจารย์อู้กำว่ารีวิวเนาะเปิ้นมาแล้วเปิ้นมารีวิว เปิ้นก็มีอิสระที่จะรีวิวดีบ่ดีก็ได้แล้วแต่ใจเปิ้นจะไปจับตัดใดนะเจ้าอันนี้มันก็น่าห่วงเหมือนกันนะอาจารย์เนาะถ้าเปิ้นอู้บ่ดีนี่ก็หมายความว่ามันก็ไปทั่วโลกเลยนะ
แม่น แม่นครับ ใช่ครับผมดังนั้นบางทีส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องดีนะครับถ้าที่ผมฟังดูก็คือว่าเจอน้ำใจเจอที่ที่มันมหัศจรรย์แต่เรื่องบดีก็จะส่วนใหญ่ก็เจอกับการผูกขาดเช่นแบบว่าจุเปิ้ลไปทัวร์ฮั่นจุเปิ้ลไปทัวร์นี่ซึ่งผมรู้สึกว่าตอนเนี้ย
เจ้า
พอดิจิตอลมัน disrupt ธุรกิจบางอย่างเนาะผมว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่า peer to peer คือ
อืม
นักท่องเที่ยวเจอคนท้องถิ่นแต๊เนี่ยมันทำได้ละเพราะเรามีสายพานจากอินเทอร์เน็ตที่ทำให้เราเจอกันได้ไม่ต้องไปผูกกับคนทำวีซ่าคนทำทัวร์อย่างละเพราะเราสามารถส่งข้อมูลของเราไปในอินเทอร์เน็ตตัวเช่นกันครับดังนั้น
เจ้า เจ้า
เราต้องเชิงรุกเราอย่าเป็นเชิงรับอย่างเดียวเราต้องผลิตข้อมูลเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเยอะๆนะครับ
เจ้าฟังอาจารย์แล้วก็ น่าห่วงนะว่าคนบ้านเฮาจะตื่นรู้แล้วจะสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ก็เจ้าที่ว่าโลก อินเทอร์เน็ตมันมาเนาะโลกเป็นท้องว่าอย่างก็ ดิจิทัล disrupt อีกอะ
ใช่ครับ disruption
มันมีตึง มันตึงมีสิ่งที่เป็นบวกกับเป็นลบกับบ้านเฮาเนาะ
แม่นแม่นครับ
ถ้าเฮาฮู้เท่าทันเฮาก็จะได้ประโยชน์จากเปิ้นแต่ถ้าเฮาใจประจ้าง
อืม
เฮาจะยังไงเนี่ยแล้วหมู่คนอื่นที่เปิ้นเก่งกว่าเฮาเปิ้นเข้ามาเปิ้นสามารถใจอย่างได้สามารถติดต่อได้โดยตรงแล้วคนบ้านเฮานั่ง
อืม
อาปากพอเปิ้นก็ว่าไปเป็นลูกจ้างเปิ้นเอกอะ
ครับความจริงตัวนี้คือเราต้อง ผมพยายามเติมความหวังนะครับ <laughs> คือว่าเราไม่ได้เป็นลูกจ้างเดียวเราเริ่มฮูคิงละเราก็เริ่มทำธุรกิจในแบบของเราละสิ่งสำคัญก็คือว่า พอเรากำลังเข้าสู่ aging society ผมอยากตีความคำนี้ครับอาจารย์ว่ามันไม่ใช่สังคมที่ของคนเฒ่าแต่เป็นของทุกวัยดังนั้นคนที่สูงอายุและบ่ฮู้ตันเนี่ยก็ต้องมีเด็กมาช่วยทำคือผมเชื่อว่าเป็นสังคมของทุกวัยคนทำอินเทอร์เน็ตเป็นก็ตั้งอายุ10
อืม
ขวบก็เป็นละดังนั้นมันจะเป็นสังคมที่ทุกวัยช่วยเหลือกันดังนั้น
เจ้า
คนผู้สูงอายุมีต้นทุนมีความรู้บางอย่างเด็กสามารถทำเทคนิคเนี่ยเข้าไปสู่อินเทอร์เน็ตได้ดังนั้นอนาคตของเชียงใหม่ผมว่ามันคือความร่วมมือของทุกวัยแล้วก็ของทุกภาคี
เจ้า เจ้า
ครับ
ข้าเจ้าหวังว่าข้อมูลที่อาจารย์ได้มาแบ่งปันในรายการบ้านจุ่มเมืองเย็นวันนี้มันจะกระจายนักขึ้นไปสู่คนที่เกี่ยวข้องเนาะเกี่ยวข้องแต่นะเจ้าข้าเจ้าว่าเชียงใหม่เฮาเป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นบ้านจุ่มเมืองเย็นที่หลายฝ่ายก็พยายามที่จะช่วยกันนะเจ้าจะได้ก็จ้างเตอะเฮาก็อยากสร้างสังคมที่เป็นธรรมเนาะ
ครับ อืม
สร้างสังคมแห่งโอกาสอย่างอาจารย์อู้ว่าตึงละอ่อนตึงคนใหญ่
แม่น
เป็นคนสูงวัยนะน่าจะร่วมมือกันในการที่จะทำให้เมืองเชียงใหม่ของเราเนี่ยเป็นเมืองที่มีรายได้ตัวแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสะดวกสบายเป็นสังคมที่เกื้อกูลแบ่งปันกันตัวนะเจ้าฝากความหวังไว้กับอาจารย์เจ้าอาจารย์ก็เป็นคนรุ่นใหม่นะเจ้าที่เป็นคนที่ศึกษาหาข้อมูลมาไว้นักเลยแล้วก็ถ้าข้อมูลนี้ได้กระจายไปสู่คนที่เกี่ยวข้องจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเฮานักเลยนะเจ้าวันนี้ยินดีอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดร.จีรันธนินกิติกาจัดนักเจ้าที่มาแบ่งปัน เรื่องของดิจิทัลโนแมดและก็หลายเรื่องที่เป็นประโยชน์กับคนท้องถิ่นคนเชียงใหม่ของเฮาเจ้ายินดีจัดนักเจ้า
สวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์
เจ้าท่านผู้ฟังเจ้ารายการบ้านจุ้มเมืองเย็นวันนี้เวลาหมดเสี่ยงแล้วเจ้าปะกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีเจ้า
สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100ร่วมสร้างสังคมให้งดงามและมีน้ำใจ ช่วยกันพอช่วยกันกอยฮือบ้านเมืองของเฮาน่าอยู่ กับรายการบ้านจุ่มเมืองเย็นดำเนินรายการโดยนาตยาตนานนท์
เมืองไทยของเรางดงามตระการไรนา